แต่ทั้งหมดนี้มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีวาทกรรมเรื่องปฏิรูปเลยนี่ไม่เห็นจะต้องมีวาระเรื่องปฏิรูปเลย
วาระเรื่องปฏิรูปควรจะมีตลอดเวลา
มันก็ทำได้เกิด
แต่ว่าเป็น
ในระบอบ
ในระบอบไงเพราะว่า
ในระบบ
ในระบบต้องมี คือมันก็ไม่แปลกเหมือนคุณทำงานน่ะ คุณก็ต้องมีการ check up ระบบคุณ หรือคุณก็ต้องมีการออกกำลังกาย ใช่ไหม คุณก็ต้องดูแลสุขภาพ ถ้า ถ้าเรามองการปฏิรูปในความหมายของการที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ย ดีก็ต้องมี
ก็เรียกมันพัฒนาเฉยๆไม่ได้เหรอ
มันเหมือนกัน การปฏิรูปการพัฒนามันเหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราใช้มันในความหมายของการ มุ่งหมายที่จะไปสกัดขัดขวางทิศทางการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือเปล่า แล้วเราก็เลยใช้สิ่งนี้ ใช่ไหม หรือเรารู้สึกว่า ว่าเราไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการนิยามสิ่งเก่า เราก็เลยจำเป็นต้องนิยามสิ่งใหม่ขึ้นมา ใช่ไหม คือถ้ามันอย่างนั้นมันไม่จำเป็นแล้ว แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับคนกลุ่มที่ต้องการทำไง แต่ แต่ถามว่าปฏิรูปเนี่ยมันควรจะมีอยู่ในระบบ มันต้องมี มันก็เหมือนองค์กรคุณก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเครื่องจักรเครื่องยนต์สุขภาพอะไรมันก็ต้องทำหมดแหละ
อ่ะแต่ทีนี้คือไอ้ระบบเราเนี่ยที่มันเป็นอยู่เนี่ยก่อนมีการรัฐประหารก่อนมีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะ
อ่า อืม
มันเอื้อต่อการพัฒนาหรือเอื้อต่อการปฏิรูปเหรอ เรื่องทั้งเรื่องประสิทธิภาพเรื่องเสรีภาพเรื่องเสรีนิยมมันมาทางนั้นเหรอในเมื่อระบอบการเลือกตั้งมันก็ เอ่อมันก็นำมาซึ่งฐานคะแนน
คือ นั่นแหละปัญหาไง คือระบบการเลือกตั้งที่ช่วงที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มันก็ชัดเจนจริงๆว่ามันคือไอ้ไอ้การที่ไปถึงสุดซอยในช่วงนั้นเนี่ย มันก็ชัดจริงๆว่ามันเป็นการสุดซอยที่แบบ อธิบายด้วยหลักการเดียวคือเสียงข้างมาก ใช่ไหมคือมันละเลยหลักการอื่นเช่นเสียงข้างน้อยเกี่ยวไหม rule of law เกี่ยวไหมใช่ไหมก็คือ คำถามตรงนี้มันถึงสำคัญไงว่า สิ่งซึ่งเราต้องการจะมีเนี่ยจริงๆก็คือความในประชาธิปไตยที่เราพูดว่า เสียงประชาชนมีอำนาจสูงสุดเนี่ยสิ่งที่มันต้องมีคู่กันเนี่ยก็คือความยับยั้งชั่งใจ หมายความว่าสมมุติว่า คุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งคุณบอกคุณอยากจะทำอะไรก็ได้เนี่ยอะไรจะเป็นตัวที่ทำให้คุณทำอะไรก็ได้ไม่ทำอะไรก็ได้แต่เราต้องเราต้องพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาในระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เอา เอาชุด คำอธิบายอื่นมากำกับมันที่อยู่นอกประชาธิปไตยคือประชาธิปไตยเนี่ยมันแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ แก่นสารสาระหลักของมันคือเสรีภาพ แต่ว่าสิ่งอื่นที่มันจะต้องมีคู่ไปกับสิ่งเหล่านี้ก็คือความยับยั้งชั่งใจต่างๆว่าถ้าทำแล้วมันกระทบคนอื่นไหมมันกระทบรากฐานความเท่าเทียมกันที่เหนือไปกว่าการใช้อำนาจการเลือกตั้งไหมเนี่ย มันไปกระทบความรู้สึกของคนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นของคู่กันที่ซึ่งมันเป็นบทเรียนราคาแพง นะครับผมจำได้อาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์เคย ขึ้นเวทีกับผมที่ธรรมศาสตร์แล้วก็พูดเรื่องนี้ก็บอกว่าการ ศัตรูที่สำคัญของประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยที่ทำให้ประชาธิปไตยมันพังเนี่ยก็คือประชาชนในระบบนั่นแหละ ที่มันขาดการยับยั้งชั่งใจนั่นแหละมันก็น่าจะพังได้ฉะนั้นมันก็คือมันต้องพัฒนาที่ผมพูดมานานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ชัดก็คือประชาธิปไตยมันต้องมีศีลของมัน มันต้องมีคุณธรรมของมัน แต่เราไม่ควรจะมองประชาธิปไตยเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วก็เอาสิ่งซึ่งเราอ้างว่าดีกว่ามากำกับมันคือเราต้องอธิบายเหมือนสมมุติว่าเรามีรถคันหนึ่งเนี่ย เราวิ่งได้มีความเร็วรถมันบอกมีความเร็วสองร้อยทำไมเราไม่วิ่งสองร้อย ใช่ไหมทำไมเราวิ่งแค่หกสิบ แต่ว่าเราเก็บสองร้อยไว้วิ่งเวลาที่มันต้องมีต้องจำเป็นต้องใช้อะทำไมเราไม่ขับรถด้วยความเร็วสองร้อยเลยทั้งๆที่เครื่องยนต์เราขับได้ด้วยความเร็วสองร้อย มาแต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วสองร้อยเลยมันก็อาจจะพังเลยก็ได้หรือมันอายุการใช้งานมันก็อาจจะน้อยลงก็ได้หรือมันไม่มีความจำเป็นที่มันต้องใช้ความเร็วสองร้อย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัยก็ได้ นะแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ไงแต่ถามว่าต้องทำทำไมอ่ะ ต้องทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันเป็นความยับยั้งชั่งใจที่เราจะมีกับเสรีภาพของเราไง ใช่ไหมแล้วว่าหัวใจสำคัญที่มันสำคัญกว่าการปกครองเสียงข้างมากก็คือ ประชาธิปไตยมันคือการปกครองของประชาชนดังนั้นถ้าเกิด คุณเมื่อคุณมองว่ามันเป็นประชาชนเนี่ยคุณจะมองแค่เสียงข้างมากไม่ได้อะคุณก็ต้องมองคนอื่นที่เขาคือเข้าใจการเข้าใจหัวอกคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นศีลของประชาธิปไตยเหมือนกันคือฉะนั้นมันมันไม่ได้จำเป็นต้องตัดสินด้วยเสียงข้างมากทุกเรื่อง